จบนะปานิแก่สามประการ ก็มาปฏิญาณโอกาภาษาที่เป็นตั้งเกสีซาปันหนูปาพุทธเจ้าว่าเป็นปากานิสานิเจวิวิหลุตุจาตุสารนาบุติลาสีนิตินามิมา แม่นบุรสัทธาจมีสาปะปยยังไหมสิกาเทวบุเทวลาตอนนัสาลารุวิงเจงแก่ตอนนัสาดาวตอนนัสาพุทตอนนัสายังอย่านำสารสีตอนนัสายังปุเข้าได้ตุต่อ คีรีขันธ์ออกสีมาตอนนัสายังปุเข้าเท้าวันดอยก็ดำก็ป่าตุกสัญญาไปตองตอนลาสายาวันจองของสิ่งตอนลาสายาก็แก่แผ่นดินพาตุข้าตาป่าดูป่ากุยได้การงานทุกเคหะเจ็ดตองทุกแก่ของ
ก็รอกล่าวข้าวบูชาอะไรอยู่นะครับ นะครับ ข้าวบูชาเข้าใหม่นะปีใหม่วันนี้วันเป็นวันวันพระเนาะเป็นวันพระนะครับก็จะมีเดี๋ยวก็จะทยอยมานะครับวันนี้ก็เป็นบางส่วนเนาะ เป็นบางส่วนบางอะไรเดี๋ยวอีกสัก อ่าสักแป๊บหนึ่งก็จะมา แต่นี้เป็น หลายคนหน่อยนะครับก็มามาก่อนนะครับ คิดว่าน่าจะทันอยู่นะ ก็จะมี ก็จะมีธุงมีเทียนมีอะไรรอสักแป๊บหนึ่งรอให้เขาเตรียมความพร้อมเสร็จก่อนนะครับ ก็จะมี แบบนี้เนาะ มีชาวบ้านหลายชนเผ่าเนาะ เนี่ย อันนี้ก็มีการจุดเทียนรอนะ <laughs> ก็บางบางข้างหลังยังยังไม่พร้อมนะต้องรออีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ นี่สาไตเรียกว่าขุนผีนางผี ก็คือนางธรณีกับ คนที่ ถ้าอธิบายง่ายก็คือเป็นคนที่จดบันทึกบาปกับบุญของพวกพวกเรานะเอาไว้เนาะของแม่นางธรณีก็เป็นที่เก็บน้ำหยาดน้ำอะไรทั้งหลายเอาไว้นะเป็น ส่วนพระประธานตรงนี้ พระประธานตรงนี้เป็นพระสิงห์สามนะสิงห์สาม ผู้ ประธานใหญ่ในการก่อสร้างนะครับ เป็นครูบาอ้ายวัดเจดีย์นะฮะเป็นพระ ผู้ใหญ่นะในปกครองของเชียงตุงรูปหนึ่งนะครับ ก็เป็นประธานในการก่อสร้างนะครับมีศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็ช่วยการสนับสนุนในก่อสร้างเสร็จนะก็อนุโมทนาขอบคุณมากนะครับสร้างสร้างทั้งพระนะครับแล้วก็เป็นปูน แท่นด้วยนะ ส่วนที่เป็นองค์พระองค์นี้นะครับเราใช้เวลาทำแค่วันเดียวนะครับ เปิงที่กรอบนะเปิงกรอบทางนี้เรียกว่าเปิงก็คือ อ่าได้อนุเคราะห์จาก เจ้าสีธาตุนะวัดพระธาตุจุกเปงฟ้านะครับ ก็เป็นผู้นำมาให้เรายืมนะฮะในการก่อก็ขอบคุณอนุโมทนามากนะครับ ก็ได้ความอนุเคราะห์จากท่านเนาะแล้วก็พระองค์นี้ถ้าไปเทียบกับองค์อื่นๆที่เปิงเดียวกันนะครับอุปกรณ์เดียวกันพระองค์นี้จะสวยนะครับ สวยสวยมากนะครับถ้าเทียบกับองค์อื่นๆนะที่ที่เคยมาแม้แต่เจ้าของยังชมเลยนะเพราะ ในการเปิงในการหล่อนะฮะหล่อเสร็จแล้วต่างนั้นต้องมีการขัดนะมีการตกแต่งการขัดกันนั่นกันนี่นะอยู่ที่ช่างฝีมือของช่างนะครับ แต่ว่าช่างคนนี้ฝีมือดีอยู่นะครับดีแล้วก็ทำออกมาได้ยอดเยี่ยมนะครับ เอาพร้อมหรือยัง นะก็ พร้อมหรือยังพร้อมแล้วนะ อ่า ก็ ก็จะมีอะไรบ้างนะครับก็ดูนะจะมีมีเทียนมีข้าวมูล นี่นะมีข้าวมูลแล้วก็มีอันนี้คืออะไรนะไม้ฮา มีไม้ฮาแล้วก็มีอันนี้ก็จะมีใบหมักหลอดมีอะไรนะครับก็จะมีทุงมีเทียนมีนั่นมีนี่เนาะ เออนี่ครับ ก็วันนะนี่ก็เป็นการบูชาแล้วก็ทำบุญเป็นการทำบุญแล้วก็สะเดาะเคราะห์กรรมทั้งหลายนะเป็นประเพณีทางเชียงตุงเนาะ อันนี้ก็จะเอาเทียนมา อันนิมนต์อันนี้นิมนต์เนาะ ก็ให้เรา ทำพิธี กล่าวเข้าปูจานะเป็นประเพณีของทางเชียงตุงเนาะ ครับ เป็นประเพณีของทางเชียงตุง เนี่ย ก็สวยงามนะเป็นประเพณีที่ สวยงามนะฮะ
มาบางที่เราสองมาปานิเกี่ยวต่อสาปการก็มาปาติยะโอกาสปาการในการแก่ศีรษะปาตุปาพุทธเจ้าเป็นปาการนิสันนิใจดี ด้วยเตชะกุศลนาวิธิราศีนินามิมาแม่โหราสาธาจัมมีสาขะใจยังมีเตชะเทวบุตรเทวราตอนนั้นตายังมีเพียงเกี่ยวตอนนั้นตาลาตอนนั้นตาบุตอนนั้นตายังอยากนำสลาปีตอนนั้นตายาตอนนั้นตายังเกิดเข้าตะวันรอลงไปก็ป่าทุกปัญญาไปตอนทุกลาลาตาตอนนั้นตายัง บานสองของสิ่งตอนนั้นตายังก็แก่แต่ยิ่งพาผู้ภาษาหาเปหาเวเลตนะผู้เอหาติต ภะคะวานาภะคะวะของเป็นดีแล้วกาตังนาทีเตจะทอละนานาสีสีโลคาลาบอกมันสุดสันนิ ตั้งหลายมวลฝูงนี้ไปใส่ไว้ในสุวรรณปัตตาลั่นวันละขนันสนันจันสีไว้ไกลต่อหน้าและตันตาสายาวาอีว่าเป็นดังนอแม่เงาไปกับเนื้อเต็มตอนไปนาตุภาจานั้นอย่าได้กาได้กาเจเตยินดีเดเตเตจากุสลานาวุนปีราศีอินีนามิมา เยี่ยมโมราซาซาสังฆุริสาปะไปยังหมู่เที่ยวหลไปมา อาสิบสองราศีมีพยาที่ตอนใสสีดีบอกว่าแฟนเจ้าตาสังบอกเจ้าขาวโลอาการดวงยังต่างพุทธปังเจ้าพาลานามามิธรรมังตังปนามามิสังฆังสาธุโอกาสาปเตภะคะวะคาเดสีสาปัญญูพระพุทธเจ้า เขามีรังสีใสสลดตั้งแก้วบุญหลวงพ่อเนเตวาลาตั้งหลายบาทที่บังเกิดมายังหนึ่งโมลาสาทาอุปาสกอุปาสิกาอุปาลาทุกอมิกาเป็นเจ้าเสือเจ้าภาเครื่องอาภารานาต่างหลายมนมาใครอยู่เล่าสาวดีอยู่ดีกินหวานมาใครก็จะไปย่างสันทุกก็ไปนาซื้อก็ไปหลังก็ปีนี้เตาบอกไปที่หลวงตาต่างหลายมวลสิ่งจะนำมาอย่างข้าวปูจาตังปาจาตาปานิตังปาติไตสีสาสาลาลอตุภาลุงลาลาลุงดอกเขาสองข้องเราเกณฑ์ มาวางเว้นไว้แล้วสองนาปานิเกี่ยวจากสาภาการในมาปาติยานโอกาสภาษาที่เป็นตั้งเกตศีสาปัญญูพระพุทธเจ้าว่าเป็นพระกาศสันนิใจดีด้วยเตชะกุศลนาบุญปิราสีอินินามิมาแม่โมลาสตา โอกาส ตั้งเขาใหม่แห่งนี้เนาะขอให้พ่อแม่ศรัทธาเขาประกอบไปด้วยอายุวันนะสุขภละเนออยู่ดีกินหวานต่อไปก็อัพพัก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 ต่อไป สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินาศตุมาเตภวตันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสินิสานิจังสุขาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง